ป๊าดยายคำป้อย มื้อนี้วันที่16คือพอไปซื้อเลขแสดงว่านางลืมตัวเนี่ยว้ายเล่นแนวหลอกแนวล่อแล้วผีสินเฮียนเขาล่างอีกแล้ว
งานน้องบาทเนี่ย ฝันอีกแล้วตัวนี่ บ้า เอ้านี่ว่ามันที่16กว่าวะ ฝันคักฝันแน่ได้เป็นโตเลยบาทนี่ว่าผีสินเหียนนำมาบอกฮอดพี่บ่ งวดวันหันก็บ่ได้ซื้อเอา17นะ เออ บัดนี้นำมาบอกอีหยังล่ะว่าคือว่า10กับอีหยังกับ07บาทนี่10กับ07จากม่วงจากย่ามแล้วเบิ่งนาฬิกาก่อนนะ หมดบ้าจิโต บ่าย 2แล้วมันสิซื้อทันจังได อีอูไปใส่เนาะบาทนี่อีป้า ไปทางไหนเนาะบาทนี่บ่ได้ซื้อดอกเลขมื้อนี้กูบ่าย 2แล้วก็บ่บอกว่าปลุกกูขึ้นบ่าย 2โมงแล้วนี่ อีก6นาทีก็บ่าย 2ก็ปิดรับแล้วบัดนี้คันออกมาสิบ่ตายไปพุ่นบ่10กับ07บัดนี้10 01 70 07ซื้อกลับเลยโอ้สิฟ้าวไปตัวก่อน ได้บ่เนาะกูบาทนี่ได้บ่เนาะพลาดงวดว่างั้นเขาบอก17ก็บ่ซื้อเอาตายบัดนี้ล่ะกู ไปหาอยู่กันโอ้ย ต้องไข่บัดขึ้นโอ้ย โอ้ย อีโอไปซ้ายไปซื้อเลขให้แม่นั่นล่ะมึงเบิ่งเด้อตามนี้เด้อ
จ้าแม่จ้า
นี่นี่
ปาด คือเป็นตะคือแท้ละแม่
คือบอง
อิหยังกัน
ไปตามนี้นะลูกเด้อ
อะไรกันอีไปซื้อก๋วยเตี๋ยวซะบอก
เออ
จ้าจ้าไปซื้อก๋วยเตี๋ยว
ตามนี้ตามนี้
ก๋วยเตี๋ยว 70ถุงกับก๋วยเตี๋ยว 10ถุง
จ้าจ้า แม่น แม่นแม่น
โอ้กินสิบ่หากแตกหากแตนซะบอก
เอาคนงานเขามันหลายเขาก็ต้องซื้อมาเลี้ยงตัว
โอ้
นั่น ปาด โอ้10 ถุงนี่1,000
อืม
เออได้ได้ได้
ไปซื้อเด้อ
ก๋วยเตี๋ยว 10ถุง
แม่นแม่น
นี่เด้อ
ถุงละ100พุ่นน่ะ
ถุงละ100 10 ถุงกะ1,000มา
ไป
ไปใส่
กินน้ำแข็งใสดีกว่าไม่อยากกินก๋วยเตี๋ยว
ไปไป
มาเฮา
เอามันไปใส่อีกอีอูอีป่อยชวนมันไปใส่อีกกูแหงเปล่ามันสิเบิดเวลาก่อน โอ้ยบ่ทันดอกที่ไหนก็ชวนกันไปไวๆหาหยวกใส่มันนึกกูไปเองก็ได้ดอก เป็นแบบนี้เพิ่งผ้าใส่บ่ได้ถือมาอย่ามาเอาน้ำกูเด้อเงินข้ามกระดาษ แม่มันใส่อย่ามาเอาน้ำกู เอาน้ำกูบ่ได้เด้เงินน่ะ เขียนกูสารเทียนี่ เป็นจะสร้างพูดเป็นจะสร้างเนี่ยกูแห้งเฝ้าเวลาสิเบิดเขาปิดนี่บ่ได้กินเลยเด้อถ้าเขาปิดนี่กูบอกให้ อายหยวกใส่
แม่ซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้น้ำเด้อแม่
โอ้ยจะเป็นเห็ดบาปกูพวกกูยา น้ำมันกับเบิด ได้จูงมาไปกินแล้วก็ได้จูงมาเลยน้ำมันเบิดที่ฟอกิโลพอเติมน้ำมันจะเกลือเอาเงินไหนน้ำไหนพอเติมจะเกลือน้ำมันอากินตับกินไตกินไส้กินพุงมึงเนี่ยมึงไม่ได้น้ำกูดอกเงินมึงฝันเอาโลด ไว้มึงจักบาทเลยบัดเด้อกูจะบอกให้
เอาแม่จะพูดจูงมาจังซานได้ก๋วยเตี๋ยวก็มาเห็นจากถุงเลยแม่ อุ๊ยเป็นตาฮ้อนแท้เป็นตาสงสารนะแม่ หลายเกลียดจังซานอยู่ไหนก๋วยเตี๋ยวน่ะ
เดี๋ยวด่ากูนี่น้ำมันมาเติมจะเกลือ
ได้อยู่บ่แม่
ได้ไม่ต้องมายุ่งกับกูมึงมาเนี่ย
เอาหาซีโมงแรงบ่
ไปแล้วจะมาไปเติมน้ำมันอีห้ากินตับกินไตกินไส้กินพุงมึงกูเติมมายังไดกี่รอบ้านแต่งแงงแต่งแงงตลอดเวลากูกินน้ำไหนบ่มีน้ำมันจะเกลือ กูจูงมาตั้งนานเม็กซี่บุนี่ห้ากินตับกินปอดมึง
เอามาถิ่มรถแม่มันเปลืองน้ำมันเขารถค่ะคันนี่นะมันเปลืองแม่เอาทีมเอาทีมซื้อคันไหม
โอ้ยอีห้าฟาดตับฟาดปอดมึงเอ้ย งานยวดมึง ห้าแดกมึง เงินเอาตลอดแต่ว่าพอเติมจะเกลือ สร้างหนังหนามึงแล้ว